การเปิดรูปหมากในหมากรุกไทย มีทั้งหมดกี่รูปนะครับได้แก่รูปใดบ้างนะครับ ตั้งแต่ ม้าโยงขวานะครับ ม้าเทียม ม้าโยงซ้าย ม้ามังกรนะครับ ม้าอุปการซ้ายม้าอุปการขวาเรือมเหสวนนะครับผมขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการเปิดรูปหมากในหมากรุกไทยมีรูปใดบ้างนะครับ เรามาดูม้าโยงขวากันก่อนนะครับผม หมากขาวขึ้น หมากตัวแรกนะครับโคนคอสอง จุดประสงค์ของโคนตัวนี้นะครับก็คือ ขึ้นมาเพื่อ ผูกเบี้ยสามตัวนี้นะครับ กันม้าขโมยนะครับ หมากดำนะครับขึ้นโคน ต่อมานะครับขึ้นม้างองูสอง เม็ดฉอสองนะครับ ให้ดูมุมมองของหมากขาวเป็นหลักนะครับ หมากขาวเปิดเบี้ยตัวนี้นะครับเตรียมนำม้าขึ้นเป็นม้าโยงขวานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวแนะนำพื้นฐานนะครับทุกครั้งที่คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยหน้าโคน เราต้องฝึกเปิดเบี้ยหน้าม้าขึ้นไปทันทีนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับผม ต่อไปก็ม้าขึ้นนะครับ ลักษณะ ม้าโยงกันอย่างนี้เรียกว่าม้าโยงขวานะครับหรือม้าผูก นะครับ ส่วนหมากดำนะครับ ก็จะขึ้นให้ทุกท่านเห็นเป็นม้าโยงขวาเช่นเดียวกันนะครับ เบี้ยตัวนี้ขึ้นมานะครับตามสูตรการเดินเบี้ยนะครับ แล้วก็ม้าขึ้นนะครับเป็นรูปม้าโยงขวา ตอนนี้เป็นแค่ชื่อ ม้าโยงขวานะครับเรามาดูว่า จะมีชื่ออะไรต่อนะครับ ต่อมานะครับเปิดเบี้ยตัวนี้เพื่อเตรียมนำเม็ดขึ้น นะครับ ต่อไปนำเม็ดขึ้น ดำก็ขึ้นเม็ดนะครับ เรามาดูม้าโยงขวาที่เป็นมาตรฐานก่อนนะครับ โคนขึ้นผูกเม็ด นะครับ แบบนี้นะครับในหนังสือจะเขียนว่าม้าโยงขวามาตรฐานนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบชื่อนะครับ ส่วนหมากดำก็ขึ้นโคนผูกเม็ด นะครับม้าโยงขวามาตรฐาน นะครับรูปแรกก็คือม้าโยงขวามาตรฐานที่เราได้เห็นกันอยู่นี้นะครับ ต่อมา เมื่อหมากขาวขึ้นโคน ขอไข่สาม นะครับหมากดำขึ้นโคนชอช้างหก เราจะเรียกรูปที่เห็นอยู่นี้นะครับว่า ม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ นะครับ ม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับจำง่ายๆว่า โคนผูกเม็ด แล้วโคนอีกตัวก็ขึ้นขอไข่สามนะครับ มาดูลักษณะขุนนะครับขุนขึ้นจอสองเรียกว่าขุนวังใน ขุนขึ้นคอสองขุนวังนอกนะครับ หมากขาวเดินเบี้ยงอสามขึ้นมางอสี่ หมากดำเดินเบี้ยจอหกไปจอห้า ขาวนำโคนขึ้นมาที่งอสามนะครับ ดำนำโคนขึ้นไปที่จอหก รูปหมากก็จะมีชื่อเรียกว่า ม้าโยงขวาขุนพลเดี่ยว นะครับ ถ้าโคนตัวนี้นะครับอยู่เดี่ยวๆแบบนี้เรียกว่าม้าโยงขวาขุนพลเดี่ยวนะครับ ถ้าหากโคนตัวนี้ไม่ได้ผูกเม็ดนะครับ แต่เข้ามาเป็นโคนเทียมเม็ดนะครับอยู่ใต้เม็ด อีกตัวนี้นะครับตัวสีดำ แบบนี้จะมีชื่อเรียกว่าม้าโยงขวาขุนพลคู่นะครับ โคนอีกตัวจะอาจจะอยู่คอสองและตัวนี้ขึ้นมาแทนก็ได้นะครับ ม้าโยงขวาขุนพลคู่นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าทีนี้เป็นโคนขึ้นอยู่หลังเม็ดนะครับเรามาดูว่ามีชื่ออะไรนะครับ โคนขึ้นมาขอสามดำขึ้นไปชอช้างหก นะครับถ้าเป็นรูปนี้ ถ้าจะนำขุนมาอยู่ที่คอเจ็ดนะครับของสีดำ หรือขุนขาวจะนำขุนมาอยู่ที่ฉอสองก็จะเดินสองเก้านะครับ ใช้เวลาสองเก้าแต่ถ้าขึ้นมาที่คอสองก็เก้าเดียว ขุนวังนอกนะครับ โดยมากก็นิยมขึ้นขุนวังนอกตรงนี้นะครับสีดำก็ขึ้น รูปหมากที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่าม้าโยงขวาบรรลือโลกนะครับ ในยุคหนึ่งสมัยขุนทองคำครั้งที่ห้านะครับเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเป็นรูปยอดฮิตในช่วงนั้นเลยนะครับ ทั้งอาจารย์เซียนป่องนะครับอาจารย์หนูทอง อาจารย์แดงขอนแก่นนะครับและท่านอาจารย์อีกหลายๆท่านนำมาเล่นนะครับ โคนมาอยู่ใต้เม็ด เพื่อที่จะนำเข้ามากลางกระดานได้ง่ายนะครับ ยอดฮิตใน ในยุคนั้นเลยนะครับผมม้าโยงขวาบรรลือโลกนะครับ ขาวนำเรือมาที่ขอหนึ่งผูกเบี้ยนะครับ แล้วก็หมากขาวเดินเบี้ยตัวนี้นะครับเบี้ยคอสามขึ้นมาคอสี่หมากดำขึ้นเบี้ยฉอหกไปฉอห้า ขาวตั้งโคนคอสามนะครับดำก็ขึ้นโคน นะครับรูปนี้ก็จะเรียกว่าม้าโยงขวาโคนสุชาตินะครับซึ่งลักษณะโคนที่อยู่ ตรงตาคอสามนี้นะครับกับโคนที่ฉอหก ท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับท่านได้พัฒนาโคนตัวนี้ขึ้นนะครับ ในวงการหมากรุกจึงให้เกียรติท่านนะครับจึงเรียกชื่อรูปหมากนี้ว่าม้าโยงขวาโคนสุชาตินะครับ ทีนี้นะครับ หมากขาวเปิดเบี้ยตัวนี้ ดำเปิดเบี้ย แล้วโคนขึ้นมา อย่างนี้นะครับ จะเรียกว่าม้าโยงขวาโคนนำเม็ดนะครับ ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า โคนอาจจะถูกเม็ดมาไล่แล้วก็หนีไม่ได้นะครับ ม้าโยงขวาโคนนำเม็ด สมัยยุคก่อนๆนะครับนิยมนำไว้ใช้กับการตั้งรับม้าโยงซ้ายนะครับ เพราะว่าม้าโยงซ้ายเม็ดจะอยู่ต่ำนะครับจะไม่ค่อยได้ขึ้นมาไล่โคนนะครับ ในยุค ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับนิยมเล่นใช้ตั้งรับม้าโยงซ้ายนะครับชื่อว่าม้าโยงขวาโคนนำเม็ดนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับถ้าเป็น อย่างนี้นะครับถ้าเป็นรูปนี้ โดยเม็ดยังไม่ได้ขึ้นนะครับ รูปนี้จะเรียกว่า ม้าโยงขวาบรรเจิดฟ้านะครับ ลักษณะก็คล้ายๆม้าโยงขวาบรรลือโลกนะครับเพียงแค่เม็ดยังไม่ได้ขึ้นไปที่ตางองูหกนะครับส่วนหมากขาวก็คือตาจอสาม นะครับ ม้าโยงขวาบรรเจิดฟ้านะครับที่เล่ามานี้ก็เป็นม้าโยงขวาที่ค่อนข้างเล่นได้นะครับโอเคเลย แต่ถ้าเป็นม้าโยงขวาแบบโคนไปอยู่ด้านข้างแบบนี้มันเป็นม้าโยงขวาสมัยก่อนนะครับ นะครับคือนอกแบบ ตัวหมากจะกระจัดกระจายนะครับจะไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่นะครับก็จะ ให้รู้ชื่อไว้ว่าเป็นม้าโยงขวามวยวัดนะครับหรือม้าโยงขวานอกแบบปัจจุบันไม่ค่อยนิยมเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าตัวหมากกระจายกันอยู่นะครับไม่ค่อยเกิดประโยชน์ในการใช้งาน